สวัสดีครับ ผมนายวรากร กันสกุลนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของการตกแต่งบล็อกในส่วนของ Gadget นะครับ Gadget หมายความว่าไงครับ Gadget หมายถึงส่วนตกแต่งบล็อกที่อยู่ทางด้านขวามือครับ ตรงทางด้านขวามือหรือทางด้านหัว header ก็คือในส่วนของเมนูครับ ในส่วนนี้ครับเราก็จะมาพูดถึง ในส่วนของ Gadget นะครับ อย่างแรกเลยครับ ให้เราเข้าเว็บไซต์ในส่วนของ Blogger ก่อนนะครับ พิมพ์ใน Google แล้วพิมพ์ว่า Blogger ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์มาได้เลยครับผม ครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ครับ ก็จะเข้ามาสู่ของการออกแบบในส่วนของ Blogger นะครับ ในส่วนของ Blogger เนี่ยครับ เราลองมาดูบล็อกก่อนนะครับ ให้ขึ้นไปทางด้านบนครับ จะมีคำว่า ดูบล็อกอยู่ครับ ในส่วนนี้ให้เราทำการกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะโชว์หน้าตาบล็อกของเราที่เราได้ทำไว้ครับผม ในส่วนนี้ครับ Gadget จะหมายถึงในส่วนของตรงนี้ครับ นี่คือ Gadget ครับ Gadget โอเคครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับ Gadget จะอยู่ฝั่งใต้คำใต้แบนเนอร์ครับ ในส่วนนี้จะมี Gadget ขึ้นมาครับ ครับผม ครับเรากลับไปที่หน้าต่างของการออกแบบนะครับ ปิดตรงหน้าต่างนี้ไป ครับผม เรามาดูวิธีการ Gadget หรือการจัดการ Gadget ในเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยครับ ให้เราเข้ามาในส่วนของการออกแบบครับ แล้ว มองไปทางด้านซ้ายมือครับ จะมีเมนูในส่วนของรูปแบบอยู่ครับ ครับผม ถ้าเห็นเมนูแล้วครับ ให้ทำการ กดเข้าไปเลยนะครับผมในส่วนนี้ เมื่อเราเข้ารูปแบบแล้วครับ ก็จะเห็นเกี่ยวกับการ คำ Gadget หรือในส่วนของรูปแบบทั้งหมดที่อยู่ใน หน้าเพจของเราหน้า book ของเรานะครับ ในส่วนนี้ในส่วนในบล็อกของเรานะครับไม่ใช่ book ในส่วนบล็อกของเรานะครับ ก็คือในส่วนนี้ครับ ก็จะ มีการ เพิ่ม Gadget ก็คือใน Gadget นะครับในการเพิ่มนี้ครับผมอย่างที่ผมขีดเส้น ใต้ไว้นะครับ ในรูปแบบของเราเนี่ยเราสังเกตดีๆนะครับ จะมี ส่วนหัว ก็คือชื่อของตัวบล็อกของเราครับ มีบทความของบล็อกครับ แล้วก็มาดูทางด้านขวามือครับ จะมีเกี่ยวกับการเพิ่ม Gadget แล้วก็ เกี่ยวกับชั้น แล้วก็คลังบทความครับ ในส่วนนี้ครับ เราสามารถที่จะ มาแก้ไขหรือทำการตกแต่งในหน้าบล็อกของเราได้ครับ คือการ Gadget เนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนเหมือนเครื่องมือในการออกแบบในรูปของ template ครับ ว่ามีการตกแต่งเพิ่มโค้ดนาฬิกาเพิ่ม หัว header ในส่วนของข้างหน้าแรกอย่างเงี้ยครับ ครับผมเราก็ลองมาเพิ่ม Gadget สักสองตัวแล้วกันครับวันนี้เรามา ลองทดสอบดูครับอย่างแรกครับ วันนี้ผมจะเพิ่ม Gadget เกี่ยวกับหน้าแรกนะครับ คือ จะมีปุ่มเมนูในส่วนหน้าแรกครับผมในก่อนในส่วนของบทความก็จะคือ ในส่วนนี้ครับจะมีเมนูคำว่าหน้าแรกอยู่ครับผม ตรงส่วนนี้หน้าแรก ครับผม ในส่วนนี้คือจะมีของหน้าแรกอยู่ครับ ในส่วนนี้ ต่อไปนะครับ ผมก็ลองมา ทำการ เพิ่ม Gadget เลยนะครับผมกดเข้าไป เมื่อลองสังเกตทางด้านใต้ของส่วน header นะครับ ก็คือส่วนหัวนะครับ จะมีคำว่าเพิ่ม Gadget อยู่เราลองกดเข้าไปครับ ในส่วนนี้ครับก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาครับ เป็นหน้าต่างของ ตัวบล็อกเกอร์คือการเพิ่ม Gadget นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาดูในเกี่ยวกับ พื้นฐานการ เพิ่ม Gadget แล้วก็ Gadget เพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มเติมของคุณเองนะครับ ครับเราลองมาดูนะครับของส่วนพื้นฐานนะครับส่วนพื้นฐานก็จะมีพวกปุ่มบวกหนึ่งในส่วนนี้ของจะเป็นของ Google Plus นะครับสำหรับ บุคคลที่ได้ทำการอัปเกรดในส่วน แบบของโปรไฟล์ที่เป็นแบบจำกัดแล้วเป็น Google Plus นะครับ ส่วนนี้แล้วก็ผู้ติดตามของ Google Plus ก็อยู่ในส่วนของ Google Plus นะครับ ป้ายสถานะของ Google Plus ก็เหมือนกันครับ การแปลภาษาครับมีการติดต่อทางอีเมลครับผม ไปลงมาเลยครับตามเมาส์ที่ผมชี้เลยนะครับ แล้วก็มีบทความที่ได้รับความนิยมก็คือมีการเข้าชมบทความที่มากที่สุดในของบทความนั้นๆครับ ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นนะครับ ก็มีสถิติของบล็อกครับผม มีหน้าเว็บครับนะครับ ในส่วนนี้ครับ คือเราจะทำการแสดงในส่วนของ หน้าแรกใช่ไหมครับ เราจะใช้ในส่วนของหน้าเว็บไซต์หน้าเว็บบล็อกนี่แหละครับ ส่วนนี้ แล้วก็มาถึงในการ AdSense ครับผมคือการโฆษณาครับในส่วนนี้ ก็มีการ ช่องทางการค้นหาของ Google นะครับ มีนี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะทำในวันนี้ครับคือ HTML หรือ JavaScript นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเพิ่มเกี่ยวกับโค้ดนาฬิกา หรือโค้ดปฏิทิน หรือโค้ดพวกโค้ดเพลงวิทยุเนี่ยแหละครับ ต่อไปครับก็คือส่วนข้อความครับ มีการเพิ่มข้อความ เฉพาะลงในส่วนของบล็อกครับนะฮะมีรูปภาพมีสไลด์โชว์ครับผม แล้วก็มีแท็บของวิดีโอครับ แล้วก็มี แบบสำรวจครับ มีรูปแบบบล็อกครับ นะฮะมีรายชื่อลิงก์ด้วย มีรายการ มี feed ด้วยครับ ในส่วนต่อไปครับ เราจะสอนเกี่ยวกับ feed เนี่ยแหละครับ โอเคครับ ต่อไปครับก็จะมี New select new list เนี่ยครับแล้วก็มีป้ายกำกับมีลิงก์การ สมัครสมาชิกในส่วนนี้แล้วก็มี โลโก้ครับมีโปรไฟล์ของเราที่ทำการเพิ่มไปแล้วครับถ้าเราทำการเพิ่มแล้วจะมีส่วนของว่าเพิ่มแล้วอยู่ ในส่วนนี้ ครับผม ไปลงมาครับมีส่วนของหัวครับอันนี้คือเราเพิ่มแล้วนะครับมีที่มาก็เราเพิ่มไปแล้วนะครับ โอเคครับ ครับกลับไปที่ หน้าต่างใหม่ของการเพิ่ม Gadget นะครับในการเพิ่ม Gadget ในส่วนนี้วันนี้ผมจะสอนอยู่2อย่างก็คือจะมีเกี่ยวกับ หน้าเว็บแรกครับผมที่ผมจะทำในส่วนของใต้ header นะครับเรากดเข้าไปเลยครับ กดที่ชื่อเว็บชื่อหน้าเว็บนะครับ เมื่อกดไปแล้วครับเราก็จะเห็นในส่วนของการกำหนดรายการหน้าเว็บนะครับผมการกำหนดรายการหน้าเว็บนี่ก็คือจะมีเกี่ยวกับรายละเอียดของชื่อมีการเพิ่มหน้าใหม่แบบอัตโนมัติหรือ มีการหน้าเว็บที่จะแสดงเป็นชื่อของที่จะแสดงในส่วนของ button ที่เราจะสำหรับ กดปุ่มนี้แล้วก็จะเข้าไปสู่ของหน้าแรกได้เลยนะครับ ครับผมในส่วนนี้ครับเราสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างนะครับผมอย่างเช่นชื่อนะครับชื่อระบุหรือไม่ระบุก็ได้ครับในส่วนนี้คือจะลบทิ้งหรือจะระบุเป็นในส่วนของหน้าแรกก็ได้นะครับ ในส่วนนี้เขาเขียนว่าหน้าเว็บใช่ไหมครับผมก็เขียนว่าเป็น หน้า แรก ของ ฉันนะฮะเราสมมุตินะครับ ส่วนนี้เราสมมุติได้หรือจะไม่ระบุก็ได้ครับในส่วนนี้ อันนี้ผมสมมตินะครับ ต่อไปครับ จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่นะคือเพิ่มหน้าใหม่โดยอัตโนมัติเมื่อมีการเผยแพร่ ก็คือในทางนี้เราได้ทำการเผยแพร่อยู่แล้วก็ มีการเผยแพร่อยู่แล้วครับผมในส่วนนี้ครับผมต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของหน้าเว็บที่จะแสดงครับผมหน้าเว็บที่จะแสดงนะครับคือเราสามารถที่จะแสดงปุ่มนะครับจะมีการแสดงปุ่มอยู่ฝั่งนี้ครับทางขวามือครับจะมีการแสดงปุ่มเมื่อเราทำการเปลี่ยนชื่อก็จะทำการเปลี่ยนเหมือนกันครับผม ครับเราลองดูครับ ให้สังเกตดีๆนะครับเมื่อกี้ผมลบคำว่าแรกออกก็ส่วนทางด้านขวามือก็จะเห็นคำว่าแรกหายไปเหมือนกันครับ ครับเราลองเปลี่ยนเป็นโฮมดูก็ได้ ครับลองดู ครับก็ทางด้านขวามือก็จะพิมพ์คำว่าโฮมขึ้นมาให้เราเห็นเลย ครับแต่ที่ผมบอกก็คืออย่างแรกคือผมจะเขียนว่าหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ ครับผม เนี่ยครับ หน้าแรกเหมือนเดิมครับ ลากแล้ว วางเผื่อเปลี่ยนในส่วนนี้ก็คือเนี่ยครับเราสามารถที่จะลากและวางเผื่อเปลี่ยนได้ในส่วนของการที่เราเพิ่ม Gadget ไปแล้วนะครับ ครับผม เมื่อเราทำการเสร็จทางด้านบนแล้วครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกเคล็ดลับเนี่ยนะครับ ก็คือในมุมมองการออกแบบนะครับ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่ง Gadget เพื่อปรากฏลักษณะที่ เพื่อเปลี่ยนลักษณะที่ปรากฏนะครับ ก็หมายถึงว่าในส่วนของ Gadget เนี่ยสามารถที่จะลากเลื่อนลงไปในส่วนไหนก็ได้ครับ ในส่วนที่เราต้องการจะตกแต่งครับ โอเคครับ เมื่อทำการเสร็จแล้วครับ ให้สังเกตทางด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มบันทึกอยู่ในส่วนนี้ครับ ที่ผมขีดเส้นใต้นะครับ ให้ทำการกดบันทึกลงไปเลยนะครับ เมื่อเราทำการ แก้ไขในส่วนขั้นต้นเสร็จแล้ว โอเคครับ เรากดบันทึกลงไปนะครับ โอ้โหเมื่อบันทึกแล้วให้สังเกตดีๆนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยมันจะมีคำว่าเพิ่ม Gadget อยู่ใน 2 อันใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการแก้ไขแล้ว ในส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อไปตามที่เราได้ทำการกำหนดในส่วนของชื่อนะครับ เมื่อกี้ผมกำหนดชื่อว่าหน้าแรกของฉัน ก็จะกำหนดชื่อในส่วนของหน้าแรกของฉันขึ้นในส่วนที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ขีดเส้นใต้และคลิกหมายถูกไว้เลยครับ โอเคครับ ครับผมเราลองกลับไปดูที่ในส่วนของหน้าดูบล็อกหรือหน้าบล็อกของเรานะครับในส่วนข้างล่างบนนะครับ จะมีคำว่าดูบล็อกอยู่ครับ ให้ทำการกดเข้าไปเลยครับ ครับผมหน้าตาบล็อกของเราตอนในส่วนนี้ครับ เมื่อผมทำการเพิ่ม Gadget นะครับ ก็จะมีคำว่าหน้าแรกอยู่ครับ นี่ครับ หน้าแรกของเราอยู่ เราสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ลองกดเข้าดูครับ ก็จะกลับมาสู่ของหน้าบล็อกหน้าแรกของเราครับ ถ้าเราไม่ต้องการในส่วนของอันใดอันหนึ่ง เพราะว่าอันนี้คือมีผมได้ทำการเพิ่มเติมไว้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็เลยจะเพิ่มเป็น Gadget 2ตัวนะครับ เราสามารถที่จะทำการลบหรือแก้ไขได้นะครับ ในส่วนนี้ครับมี เครื่องมือคำว่าแก้ไขอยู่นะครับ ถ้าเราอยู่ในส่วนของการออกแบบอยู่นะครับ จะมีเครื่องมือในการแก้ไขเว็บอยู่นะครับ ก็เรากดเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างของบล็อกเกี่ยวกับการกำหนดค่า รายการหน้าเว็บนะครับ ในส่วนนี้ครับเราสามารถที่จะทำการลบในส่วนที่เราทำผิดพลาดหรือทำเกินไปครับ หรือเราต้องการการแก้ไขในส่วนที่ชื่อที่เราไม่ต้องเราทำผิดพลาดไปนะครับ ในส่วนนี้เราลองมาดูด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าลบอยู่ครับ ปุ่มลบนะครับ เราสามารถที่จะกดลบได้เลยครับ ลองดู ครับผมก็จะมีหน้าต่างบล็อกขึ้นมาถามเกี่ยวกับ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณต้องการ ลบองค์ประกอบหน้านี้ออกนะครับผมก็จะมีตกลงกับยกเลิกในส่วนนี้ผมแน่ใจแล้วที่ว่าต้องการจะยกเลิกในส่วนของหน้าแรกอันล่างนะครับ เรากดตกลงเลยครับ ก็กำลังลบครับ เมื่อลบแล้วคือในส่วนหน้าแรกก็จะหายไปครับ หน้าแรกทางด้านล่างที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ก็จะทำการหายไปครับ ผมก็จะเหลือแค่หน้าแรกอันนี้อันเดียวนะครับเราลองทดสอบดูครับ ครับก็คือจะกลับมาส่วนหน้าแรกของบล็อกที่เป็นชื่อบล็อกของเราเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรากลับมาในส่วนของผู้ดูแลผู้ออกแบบการออกแบบในส่วนของ ผู้ดูแลระบบในส่วนของบล็อกนะครับ ต่อไปครับทำการปิดหน้าเว็บบล็อกของเราก่อนนะครับ ครับผมมาลองทำการ refresh ในส่วนนี้ ลองทำการ refresh นะครับ รอสักครู่หนึ่ง ครับ ต่อไปนะครับ ผมมาจะพูดถึงเกี่ยวกับการเพิ่ม Gadget ในการทำเกี่ยวกับ HTML ที่ผมพูดไว้ในช่วงการเพิ่ม Gadget นะครับ เรามาสังเกตทางด้านขวามือนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่ม Gadget อยู่นะครับ ตอนนี้ส่วนนี้ครับ ผมก็จะทำการเพิ่ม Gadget ลงไปนะครับ นะฮะ ก็จะขึ้นหน้าต่าง dialog การเพิ่ม Gadget นะครับ การทำต่อไปก็คือผมจะทำเกี่ยวกับ HTML ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงมาครับด้านล่าง ครับผมก็จะเห็นว่า มีGadget เกี่ยวกับเพิ่ม ฟังก์ชันของบุคคลที่3หรือเกี่ยวกับรหัสJavaScript ในส่วนของ HTML นะครับ เราสามารถทำการเพิ่มได้ในส่วนนี้ครับ ครับผมลองกดเพิ่มเลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งครับ ครับผมก็จะมีการขึ้นมาเกี่ยวกับหน้าตาของการตั้งค่า HTML หรือ JavaScript นะครับ เราสามารถที่จะใส่ในส่วนนี้ครับ เราต้องทำการใส่ชื่อในส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยครับ ในส่วนเนื้อหาก็จะมีคำว่ารูปแบบข้อความที่มีรูปแบบ แล้วก็ เมื่อเราทำการกดข้อความที่มีรูปแบบก็จะเกี่ยวกับการแก้ไข HTML นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ในทางด้านซ้ายมือของนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับของการแก้ไข HTML เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือในการทำ พวกฟอนต์พวกตัวอักษรหรือการ ทำตัวอักษรเอียงเนี่ยแหละครับ หรือทำตัวอักษรหนานะครับ ต่อไปครับผมต้องการทำพวก นาฬิกาใช่ไหมครับ ในทั้งนี้ก็คือจะเป็นนาฬิกาที่เราไปหาโค้ดในหน้าเว็บไซต์ครับ ในส่วนนี้ ผมก็ทำการใส่ชื่อในส่วนนี้ไปก่อนว่าเป็นนาฬิกานะครับ ในส่วนของชื่อ Gadget ที่เราจะทำครับผม เมื่อเราใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราในส่วนของเนื้อหาเนี่ยครับ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยผมได้ทำการเลือกเป็นการแก้ไข HTML นะครับ ก็คือเราต้องการที่จะใส่โค้ดของ HTML หรือ JavaScript ลงไปครับ ทั้งนี้ครับผมต้องการไปหาโค้ด เกี่ยวกับโค้ดนาฬิกาใช่ไหมครับ ครับ เราลองกลับไปที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับ แล้วก็ เปิดหน้าต่างใหม่ดูครับ หรือเปิดแท็บใหม่นะครับ เมื่อเปิดแท็บใหม่แล้วนะครับ เราทำการเข้าสู่ในส่วนของ address นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Google นะครับลองดู Google ในส่วนนี้ของผมมีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ทำการเข้าไปเลยเว็บไซต์เลยครับ กด Enter ทีนึงครับ โอเคครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของGoogle หน้าเว็บ Google แล้วนะครับ ในการในว่าเข้าเว็บหน้า Google เนี่ยผมก็จะสอนเกี่ยวกับการ ไปหาโค้ด เกี่ยวกับโค้ดนาฬิกานะครับ ในส่วนนี้ครับ เราสามารถที่จะหาโค้ดนาฬิกาที่เป็นแบบ HTML ได้นะครับ โดยการ พิมพ์คำว่าโค้ดนะครับ ลงไปครับ ครับ โค้ดแล้วก็เป็นนาฬิกาครับ นี่ครับ ก็จะมีให้เลือกครับเป็นนาฬิกาในส่วนนี้หรือเป็นนาฬิกาแบบดิจิตอล HTML นาฬิกาพร้อมปฏิทินหรือนาฬิการูปแบบเท่ๆนี่ก็เป็น เคล็ดลับในการหาเกี่ยวกับโค้ดนะครับคือเราต้องพิมพ์ เกี่ยวกับ keyword ในส่วนนี้ไปครับผมลองเรียกโค้ดนาฬิกานะครับ ครับผมก็จะมีเว็บไซต์มากมายเลยครับ ที่เป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับโค้ดนาฬิกาฟรีครับผม เราก็สามารถที่จะหาโค้ดนาฬิกาที่เราต้องการได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมต้องการแบบโค้ดของเว็บไซต์นี้นะครับ สลิมโค้ดนะครับ ในส่วนนี้ก็ลองกดเข้าไปนะครับ ก็จะรอสักครู่หนึ่ง ครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นเกี่ยวกับโค้ดนาฬิกาครับนี่ครับรูปโค้ดนาฬิกาของเราเลือกตามใจชอบเลยนะครับ ว่าเราต้องการแบบโค้ดหน้าตาเป็นยังไงครับ ครับเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ว่าเราต้องการโค้ดนาฬิกาเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนนี้ ผมต้องการโค้ดนาฬิกา อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมต้องการโค้ดสีนี้ ผมก็ทำการ คุม select ตรงส่วนของ บล็อกที่เขาให้ทำการให้ฟรีมานะครับ ทำการ select แล้วทำการ copy นะครับหรือคัดลอกเนี่ยนะครับ กดปุ๊บเสร็จแล้วครับ แล้วก็ปิดเว็บไซต์นี้ไป แล้วเรากลับมาในส่วนของในการเพิ่ม Gadget นะครับหน้าต่างของการเพิ่ม Gadget ในส่วนของการตั้งค่า HTML ที่เราเปิดค้างไว้อยู่ในส่วนนี้ครับ ส่งเนื้อหาเนี่ยนะครับ ก็ทำการวางโค้ดในส่วนของการแก้ไข HTML ลงไปนะครับก็คือเป็นตัวโค้ดของ JavaScript ที่เราไป copy มาครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ทำการวางได้เลยครับ นี่ครับก็คือจะเห็นหน้าตาเกี่ยวกับโค้ดนี้ครับ ทำการบันทึกไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ ครับผมทำการบันทึกลงไปเลย ก็กำลังบันทึกอยู่นะครับ ก็จะเพิ่มGadget ในส่วนของนาฬิกาให้เราแล้วครับ ในส่วนนี้นะครับเราลองไปสังเกตในการทำ เรามาลองมาดูในบล็อกของเราเองนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ไปทางด้านขวาบนนะครับ ก็คือจะมีส่วนของการดูบล็อกอยู่นะครับ ให้ทำการกดเข้าไปเลยครับ ครับผมทางด้านขวามือครับ ให้เราสังเกตดีๆนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม Gadget ในส่วนของนาฬิกาขึ้นมา ก็คือจะมีการชื่อบอกเกี่ยวกับ ที่เราได้ทำการติดตั้งไว้นะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับโค้ดเนี่ยครับ ก็จะมีนาฬิกากับการเพิ่ม free clock เนี่ยมาซึ่งที่เราคือในส่วนของ free clock เนี่ยมันติดมากับโค้ดใช่ไหมครับ เราสามารถเข้าไปกลับไปแก้ไขได้ในส่วนนี้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องการที่จะให้มันขึ้นว่า free clock นะ คือเราไม่ต้องการเราต้องการแค่นาฬิกาอย่างเดียว เราสามารถกลับไปแก้ไขในโค้ดได้นะครับ ครับผมเราปิดหน้าต่างนี้ไปดูก่อนก็ได้ครับ หรือจะมีเข้าวิธีเข้าการแก้ไขมีอยู่2อย่างนะครับ คือเข้าในส่วนของ การออกแบบในรูปส่วนของรูปแบบเองได้นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขในส่วนของ หน้าต่างเว็บ หน้าต่างของบล็อกเกอร์นะคือหน้าต่างหน้าและหน้าของบล็อกเกอร์ของเราเองนะครับเราลองแก้ไขดูในส่วนนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเกี่ยวกับการตั้งค่า HTML ขึ้นมาครับ ในส่วนนี้ครับก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโค้ดนะครับ ว่า โค้ดเนี้ยมันมีส่วนไหนที่ เกินไปหรือเราไม่ต้องการไปนะครับ ผมเราก็จะเห็นคำว่า free clock อยู่ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการ กดปิดไปในส่วนนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้า ใครมีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับ โค้ดนาฬิกาให้สังเกตดีๆนะครับ จะมีเกี่ยวกับเว็บไซต์ไปในทางและเว็บไซต์ไปหน้าเว็บซีริมโค้ดเนี่ยครับ ในส่วนของ หน้าต่างของ นาฬิกาใช่ไหมครับ แต่ในส่วนนี้ผมก็จะทำการแก้ในส่วนของการเพิ่ม free clock เท่านั้นนะครับ เพราะเราไม่ต้องการคำว่า free clock ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ เราก็ลบไป แค่นี้ครับ ก็ทำการกดบันทึกได้เรียบร้อยเลยครับ ก็กดบันทึกเข้าไป ก็กำลังบันทึกก็จะเปลี่ยนไป ครับผมก็สังเกตดีๆนะครับ ในหน้าต่างเนี่ยครับ ก็คำว่า free clock ในส่วนนี้ก็จะหายไปครับ ที่เรา บอกเราไม่ต้องการในส่วนนี้ครับ ก็จะหายไป แค่นี้นะครับก็คือการจบในส่วนของ การทำ Gadget นะครับผม เราสามารถที่จะเพิ่ม Gadget ได้ตามที่มีกำหนดไว้นะครับ แล้วหรือเราจะไปเพิ่ม Gadget ในส่วนที่เราต้องการแบบ HTML ที่ผมทำคือการเพิ่มนาฬิกาได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอจบในการเพิ่ม Gadget นะครับ ถ้าใครท่านผู้ใดยัง สนใจในบทความผมนะครับ ก็สามารถติดตามชมในส่วนของ เนื้อหาต่อไปของผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ